สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของสวยงามมาฝากอีกแล้ว ชอบมากเลยค่ะ สวยมาก สวยมาก ชอบมาก บัวอย่างนี้สวย ตัวตัวตุมกำลังขึ้นค่ะ อันนี้บัวบาน ยังยังยังข้องใจกับบัวตูมบัวบานอยู่ ดูธรรมชาติสวยงาม สวยเลิศ ต้นตาลมาอยู่กลางน้ำนะคะ แต่ก่อนเขาเขาอยู่ในริมริมนะ ไม่รู้อีท่าไหนลงไปอยู่ตรงนู้นน่ะ มีปลานะคะ มีปลา มีปลาอยู่ไม่ได้เอาอาหารมาให้ โชคดีค่ะที่ได้อยู่ธรรมชาติอย่างนี้ โชคดีมากเลย คลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ เอามาฝาก ขอบคุณที่ให้มาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิป หน้านะคะ จะเอาคลิป ใหม่ๆดีๆสวยๆมาฝากเพื่อนๆ โอเค